ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีผู้เรียนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สพิชิต HSK ระดับหนึ่งนะครับ ผมนายกฤษคล้ายวงศ์นะครับ เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ชั้นปีที่ 4 เอกภาษาจีนครับผม ก็ในคอร์สนี้นะครับ บทเรียนของเราเนี่ยจะมีเป็น 4 บทนะครับ โดยที่บทแรกเนี่ยเราจะมาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่า HSK เนี่ยคืออะไรนะครับ เป็นทำความรู้จัก HSK รายละเอียดการสอบนะครับ ประโยชน์ของการสอบ HSK แล้วก็เทคนิคโดยรวมนะฮะ ซึ่งเราจะสรุปให้เห็นภาพกันเล็กๆก่อนนะครับ แล้วก็ในบทที่2เนี่ยเราจะเรียนรู้กันเกี่ยวกับคำศัพท์หน้าคล้ายใน HSK ระดับหนึ่งนะครับ ก็คือว่าศัพท์ HSK เนี่ยตัวภาษาจีนเนี่ยจะมีหน้าตาที่คล้ายๆกันในหลายตัวนะครับทำให้ผู้เรียนบางกลุ่มเนี่ยอาจจะจำสับสนหรืองงนะครับ อันนี้ผมก็จะมาแชร์เทคนิคแล้วก็การอธิบายตามหลักองค์ประกอบของตัวอักษรจีนนะครับ เพื่อให้จำเป็นโดยมีหลักการครับผม แล้วก็ต่อมาเนี่ยพอขึ้นบทที่3เนี่ยก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับมาลงสนามกันเลยทีเดียวนะครับในส่วนของ HSK part การฟังนะครับ หรือว่า 听力 นั่นเอง ก็คือเราจะฝึกการทำนะครับ โดยที่ part การฟังของ HSK เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนครับ ซึ่งเราก็จะค่อยๆทำทีละส่วน หยุดทำแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันแล้วก็เฉลยครับผม แล้วก็มาในส่วนของบทที่ 4 นะครับ ก็คือรองสนาม HSK นะครับ ระดับ 1 ในส่วนของการอ่านนะครับ หรือว่าเย่ตู่นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะฝึกทำกันเป็น 4 ส่วนอีกครับ ตามเราจะใช้ข้อสอบจริงๆที่เคยสอบนะครับ มาลองทำดูครับ เพื่อให้เกิดความชำนาญในข้อสอบครับผมครับ